สวัสดีครับ วันนี้เอารถคัสตอมให้ดูหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Phantom สองร้อย ซี ซี นะครับผม Honda Phantom ตัวที่เป็นสี่จังหวะนะครับ ตอนนี้จัดทรงใหม่ทั้งคัน อ่า คันนี้ลูกค้าเขาจัดทรงมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ทางผมมาเก็บรายละเอียดเพิ่มให้นะครับ ก็คือเขาแปลงล้อมาแล้ว แต่ว่าพวกจานดิสอะไรพวกนี้ปั๊มเบรกนี่มันยังใช้ไม่ได้ ยึดไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาแปลงเพิ่ม ทำสีเพิ่ม ติดตั้งไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับ ลองมาดูนะครับ ชุดหน้าก็ ชุดหน้าเป็นชุดหน้าเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนแฮนด์นะครับ แฮนด์ตรง หรือว่าแฮนด์เดฟนะครับ พวกมือเบรกอะไรพวกนี้เขาใส่ของแต่งมา ไฟหน้าใช้ไฟหน้าเดิมนะครับ แต่ว่าผมทำสีดำให้ใหม่ ไฟเลี้ยวใส่เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ แอล อี ดี งาน ซี เอ็น ซี นะครับ ของพวก Harley นะครับ มันจะมันจะสวยนะครับ แล้วก็สว่างมากด้วย บางคนแต่งนะครับ ล้อหน้าขอบ สิบเจ็ด อันนี้เป็นของ Stallion แปลงเอานะครับ เครื่องฟูซ้ายขวานะครับ แล้วก็ทำคาลิปเปอร์ ยึด ปั๊มเบรกนะครับ ใส่ปั๊มเบรกแฟนทอมนะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีไมค์นะครับ สไตล์วัยรุ่นครับไม่เป็นไร ไมค์ไม่จำเป็น <laughs> ถังเป็นถังสปอร์เตอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งตีมาเองนะครับ ฝาถังใช้ฝาถังของฮาร์เลย์ นี่ครับ โรแลนแซนผมใส่เอาของที่ร้านผมใส่ให้ไปก่อน เขามีฝาอยู่แล้วนะครับ เกลียวเท่ากัน เบาะก็เป็นเบาะสปริงนะครับ ไฟเลี้ยวหลังก็ แอล อี ดี นะครับ หน้าหลังเหมือนกัน โลโก้หลังนะครับ ตรงนี้พร้อมขายึดนะครับ ล้อหลังก็ล้อสตาเลียนเหมือนกันนะครับ ท่อนี้เป็นสแตนเลส ใบเดียวนะครับ สแตนเลสใช้เกรดสามศูนย์สี่นะครับ จะหนาหน่อย มันจะมันจะแดงไม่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 เร็วนะครับ ไปขัดต่อเพิ่มได้ แต่ข้อเสียของสแตนเลสก็คือใช้ไปนานมันก็จะแดงนะครับ แต่มันไม่ขึ้นสนิม ล้อหลังก็แปลงค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ต้องแปลงทั้ง อ่า อันนี้ใช้อ่าใช้จานดิสเดิมนะครับ นี่แปลง spacer ยึดจานดิสนะครับ เพื่อให้ได้ใช้ปั๊มเดิมได้ เวลาสวิตช์ก็จะง่ายนะครับ ส่วนสเตอร์ก็แปลงตัวนี้ครับ ตัว ตัวยึดสเตอร์นะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ลงกลึงมันไม่ค่อยอยากทำนะ เพราะว่างานงานยากมันเสียเวลา ไฟท้ายใช้แบบด้านข้างนะครับ ยึดยึดทะเบียนด้านข้างนะครับ นอกนั้นก็ ทำสีเฟรมใหม่นะครับคันนี้ อ่าหรือทั้งคันนะครับทำสีเฟรมใหม่ สีจะเงานะครับ ไม่ได้บังพ่นแล้วนะครับ เขาเน้นเนี้ยบนะครับ แต่โช้คเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนเอาใหม่ แล้วก็ชุบน็อตนะครับ แต่ละจุด ฝานี่ทำสีดำนะครับ ดำน่าจะ powder coat นะเขาทำมาแล้ว น็อตแต่ละตัวนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ แต่เครื่องเขาไม่ให้พ่นสีนะครับ ก็เลยไม่ได้พ่นให้ เปลี่ยนคาบูใหม่กรองอากาศใหม่ คอรีดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่ใหม่ โซ่หน้าหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่พวกประกับไฟก็ของเดิมนะครับ ยางพันเลื่อย ก็น่ารักดีนะครับ มัน กระทัดรัด ลองฟังเสียงดู อ๋อ คันนี้ก็ทำเครื่องด้วยนะครับ ลูกสูบเขาคว้านมานะครับ แล้วก็เอามาปาดให้เตี้ยลง แล้วก็ทำพวกใส่ประเก็นต่างๆนะครับ ให้มันน้ำมันไม่ซึมนะครับ เสียงก็จะ ลั่นในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ลั่นเยอะ อันนี้ผมใส่ไส้ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่ไส้มันจะ อายคนนะครับ ไม่ใส่ไส้เดี๋ยวคนจะอวยพรเยอะนะครับ ประมาณนี้นะ นี่เอาให้ดูไฟเลี้ยวด้วย นี่กลางวันนะกลางวันนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ขนาดกลางวันนะ ออกเลยนะ นี่ดูครับ โคตรสว่าง นี่ ไฟท้ายก็สว่างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ เอามาที่ร้านได้เลยนะครับ มีรถอยู่แล้วก็เอามาได้นะครับ ค่าแต่งก็คุยกันอีกทีนึง มันก็สามหมื่นกว่าขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ขึ้นกับสเปคของแต่ละจุดที่ใช้ด้วยนะครับ แต่ละคันทำไม่เหมือนกันนะครับ ค่าค่าแรงไม่เท่ากัน ค่าของไม่เท่ากันนะครับ สามหมื่นอัพนะครับ ทำตรงนี้สามหมื่นอัพ โอเค ร้านผมอยู่สนามบินน้ำนะครับ นนทบุรีห้าสิบ โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หก เก้า หก สาม สอง นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมส่ง เอ่อ ผมพิมพ์ลงไปในข้อความอีกรอบหนึ่ง ใครที่ไม่ได้ฟังก็ดูในข้อความได้เลย